ทุกคนแซวว่าเสียวมาก
มันสวยอะ
อุ้ยอะไร เดี๋ยว
พอหันหลังแล้วโอเค
อ่ะพร้อมนะคะอ่ะเนเน่วันนี้เรามากับลุคใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเลย
ใช่
กับครอบครัวซัมซุงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมาก แล้วก็เปิดตัวใหม่ด้วย แล้วก็ตัวเองก็มาลุคใหม่ด้วย ใช่
อ่า
ชอบชอบก็ถือเป็นอะไรที่ไม่เคยลองมาก่อน หนูก็จะดำเนินลุคนี้ไปอีกยาวๆเออใช่
จริงเหรอ
เราชอบเหรอในความเซ็ก
ถ้าพี่จะถามเลยว่าเราจะมาในสายเซ็กซี่
อะไร
อ่ะ
ไม่เอาคือแปลว่าจริงๆพอหลังจากนี้ก็จะเห็นของ
มากขึ้นก็พยายามจะออกมาทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้นออกจาก safe zone มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ้าวแล้วผู้หญิงเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนโค้งๆอ่ะ
ไม่เอาแล้ว ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อ่า
ก็คือเราจะมาเซ็กซี่เต็มตัวเลยอย่างนี้ไหม
ก็คิดว่าอยากเปิดรับอะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็อยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองด้วย เมื่อก่อนแบบจะไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องเสียแล้วไปเลย
อ่า อ่า อ่าแต่วันนี้
มีความคิดแบบนี้ว่าแบบเฮ้ยเราอยากที่จะแบบให้ลอง
ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆเฉยๆใช่ใช่
พอได้ออกมาทำแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่น่าเบื่อใช่อย่างเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่กล้าจังเลยแต่พอมาทำเออมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นใช่ผลตอบรับก็ออกมาดีดีหรือเปล่า
เออ เออจริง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 ๆพอมันจะถึงแล้วมันมีความโคเขินไหมอ่ะ
ฮะ
มันมีความเขินมีความกังวลอะไรไหมอ่ะ
ไม่นะไม่หนูโอเค เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยพี่ๆที่ให้กำลังใจด้วยค่ะ
แปลว่าพอเหมือน
เออ
คนรอบข้างเฮ้ยแบบโอเคไหมอะไร
ใช่ใช่ใช่
คนรอบข้างของเรา
แน่นอนคนรอบข้าง cheer up ยิ่งพี่สาวแสนสวยแต่เอาเลยนี่เอาเลยเต้นเลยเอาเลยใช่
แฟนคลับเยอะก็ชอบ
ใช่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 
เออเออ
ชอบชอบแหละยังไม่ถามเลยไม่รู้เลย
อ่า อ่ะไม่งั้นพี่ถามเราอย่างไงตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างสดใสแค่ไหน
ก็อย่างที่บอกหนูพยายามแบบปรับโครงสร้างชีวิตใหม่ คือรู้สึกว่าแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นช่วงอีก phase หนึ่งของชีวิตที่แบบว่ากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองทำอะไรใหม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเราเฟสนี้เราตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรบ้าง
ๆตั้งเป้าอยากทำอะไรบ้างทำอะไรที่ไม่เคยทำเช่น แต่งชุดโป๊มากขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม
แรงมากหนูก็พูดตรงเกินลูก
เซ็กซี่ไปลองชุดอะไรที่แบบตัวเองไม่กล้าใส่อะไรอย่างงี้ หรือว่าแต่งหน้าในลุคที่ไม่เคยแต่งใช่ อย่างก่อนหน้านี้หนูก็แบบแต่งหน้าสีฟ้าไปแล้ว ใช่ก็ได้ลองทำอะไรใหม่
ความรักมีส่วนเลยไหม
ๆเออ ส่วนมากมาจากตัวเองมากกว่าที่แบบอยากลองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วด้วย แล้วก็อยู่รู้สึกว่าในวัยที่ตัดสินใจอะไรเองได้แล้วด้วย แต่ก็มีถามแม่นิดหน่อย แต่ว่าแม่ก็แบบเน่โตได้อีกลูก
อ่ะ
โตได้อีกใช่แม่
แสดงว่าคุณแม่ cheer up ให้ลูก
แม่เช้าแม่เช้าแม่เช้า
แปลว่าชีวิตตอนนี้ของเน่เน่รู้สึกว่ามันแบบ
อืม
สมบูรณ์แล้วก็เลยอยากออกลองหาอะไรใหม่ๆทำด้วยค่ะ
ออกนอกกรอบเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือก็จะออกนอกกรอบออกจาก safe zone ใช่
อืมแสดงว่าก็คือสดใสทุกอย่าง
สดใสทุกอย่างค่ะ
ทั้ง ทั้งจิตใจทั้งชีวิตตอนนี้โอเค
โอเคโอเคโอเคมากๆเลยใช่
เออ
อ่ามีทริปอะไรอย่างนั้น
ที่ไหนอ่ะ ก็หลายที่ก็เริ่มไปค่ะใช่ก็ไปมาสนุกดี
เนี่ยรู้สึกไงบ้างเราได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมานานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำแต่งานทำแต่งาน
ก็รู้สึกยังไงบ้างที่อะไรนะคะ
ได้ใช้ชีวิต
มีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้น
ในสิ่งที่เราไม่เคยท
ก็ คือหนูอ่ะแบบหยุดพักงานไปช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าอยากจะไปหา inspiration เพื่อที่จะได้มาแต่งเพลงใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าพอหยุดไปปุ๊บ เออมันก็ไม่มาเนาะ inspiration แล้วก็กลายเป็นว่าอยู่บ้านแล้วก็เบื่อแล้วก็แบบว่าทำไงดีก็เลยแบบว่าลองสร้างกิจกรรมอะไรบ้างไหมที่เมื่อก่อนไม่เคยไปเช่นเมื่อก่อนจะเทนัดเพื่อนตลอดเวลาเพื่อนแบบนัดไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบชวนเพื่อนไปข้างนอก
ำอืม
ใช่ชวนเพื่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพาครอบครัวไปเที่ยว
อ่า อ่าแสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นเพลงของเนเน่ก็เกี่ยวความรัก
อะเกี่ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
ความรักไงเพราะว่ามันแต่งเพลงก็ต้องมี inspiration ไง
มันเกี่ยวอะไรกับที่หนูพูดเมื่อกี้
ไม่หมายถึงว่าบอกว่า
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะแต่งเพลงเผื่อแนวแบบปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออนะวันนี้คือแบบเพลงจะเกี่ยวกับความรักมากขึ้นไหม
ไม่ทราบเลยเพราะหนูต้องรอไอเดียแบบมัน eureka ค่ะใช่ใช่หนูต้องรอให้มันแบบปิ้งแล้วก็แต่งอะไรประมาณนั้นใช่
ความรักนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
เออ
โอเคค่ะโอเคก็ไปเรื่อยๆใช่ก็ราบเรียบราบรื่นดีค่ะ
อ่า
ใช่ ก็มีความสุข happy ดีค่ะ
เราให้กำลังใจกันยังไงอ่ะ
แล้วให้กำลังใจยังไงแต่ละคนเนาะก็จะมีเรื่องแบบให้แบบเรื่องไงเรื่องที่เราต้องการกำลังใจเนาะแล้วก็ให้กำลังใจโดยการที่แบบว่า อยู่ก็อยู่ปลอบใจเขาอะค่ะใช่
เวลาปลอบใจเขาเป็นไงบ้างเนี่ย
หนูปลอบใจหนูปลอบใจเขาก็อยู่เป็นเพื่อนเขารับฟัง ที่เขาอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันแค่นั้นเองแหละคนที่แบบเหมือนเป็นเพื่อนอะค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้เนเน่ฝาก feature ของเราที่เมื่อกี้ present บนเวทีกับครอบครัวซัมซุง
ได้
ครั้งแรกใช่ไหมที่ครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหม
present เหมือนเมื่อกี้ตอนที่เราหมุนตัวค่ะเอออ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ10
อ่า
30วิเริ่มค่ะอ่ะ
อ่าได้กว่านี้อีก
ยังไงบ้าง feature ที่เป็นเออ
อ่า
present นิดนึง present นะพูดเนี่ยอ่ะเป็น
ก็นะคะ feature ของเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่สามารถ generate รูปของเราเนี่ยไปเป็นสไตล์แบบว่า comic ได้ด้วยเป็น 3D ได้ด้วย หรือว่าเป็นภาพสเก็ตได้ด้วยนะคะ generate ด้วย Portrait Studio นะคะก็เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรา
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรานะคะ
อ่า
โอเคค่ะอ่ะ
อ่ะหมุนอีกสักรอบสิคะ
insert ค่ะ
อ่า อ่ะหันหน้าทางนี้หน่อยนะคะ ขอหันหน้าทางนี้
โอเค
ซัมซุงก็ให้
อันนี้
sexy star คนใหม่ล่ะ sexy star คนใหม่แหละ เดี๋ยวนี้ค่อยหันมาทางนี้ใหม่อีกทีนะลูกทางนู้นให้เสร็จก่อน